สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากประเทศไทยนะจ๊ะ ตอนนี้ป้านาอยู่ ดูนี่ทุ่งนาทุกคน ทุ่งนาแสนสวย พอดีนะทุกคน พอดีป้านามี plan จะกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ป้านาก็เลยมีเงินเก็บก้อนสุดท้ายทุกคนได้ซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้ ที่ดินแปลงนี้ทุกคนเนี่ย 2 ไร่กับอีก 1 งาน ป้านาได้ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ดูป้านาจะมาทำกระต๊อบน้อย อยู่กับพี่เงาะกับรจนา <laughs> อยากมาอยู่แบบพอเพียงเนาะ มันเป็นความฝันของเมียฝรั่งทุกคนที่เขาอยากจะกลับมาใช้ชีวิตบั้นปลายเนาะ ทุกคนก็ฝันที่จะมาอยู่ที่นี่ ดูทุกคนพระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลย วิวเขาสวยมากเลย ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าพระอาทิตย์ตกดิน เพราะว่ากล้องป้านามันมองไม่ได้เนาะ แสงมันนู่นนู่นนู่นทุกคน แสงมันไกล ก็อยากให้ทุกคนมีความฝันเนาะ ป้านาก็มีความฝันเหมือนกัน มีฝันว่าอยากจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายตอนเฒ่าแก่เนาะ มาทำเล็กๆน้อยๆเกษตร จะพาฝรั่งมาทำมาหากิน มาอยู่ที่บ้านเรา เพื่อจะได้แบบเอาฝรั่งมาเป็นชาวนา อันนี้ก็หลงมาคนหนึ่งนู่นฝรั่งอะ
What do you want? This is my land.
No, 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 it's
My land. This is my land.
My, my, my.
I pay, I pay.
อุ้ยฝรั่งติงตองโอ้ยอยากได้ที่เขาทุกคน ดู หลานเขยมาอยู่เมืองไทยนานแล้วเริ่มบ้าแล้ว <laughs> มากทุกคนพระอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้ป้านามี plan ที่จะทำกระต๊อบน้อย <laughs> ไม่ใช่กระต๊อบหลังนี้นะ คือเรามี plan จะทำกระต๊อบน้อยไว้สักหลังหนึ่งไว้ทำบ้านสวนเนาะ ก็ปลูกผัก เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไปทุกคน ทำมาหากินเนาะ ได้ 5 ได้ 10 พอได้เสียค่าน้ำค่าไฟ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเลยทุกคน พอดีแม่บุญธรรมของป้านาเขาใจดี เขาก็เลยขายที่ตรงนี้ให้ ป้านาชอบมากเลย สวยมากทุกคน มันเห็นแบบวิวท้องทุ่งนาเขียวๆ ดูวิวพระอาทิตย์ตกดิน สวยมาก แล้วก็มองเห็นตอนกลางคืนจะมีภูเขา มองเห็นทับเบิก แล้วก็เขาค้ออยู่ใกล้ๆนี้เอง ตอนกลางคืนก็จะมีไฟระยิบระยับ ที่ตรงนี้นะทุกคน มันก็ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านหรอก ดูติดถนนคอนกรีต ติดถนนคอนกรีตอย่างดีเลย ป้านาก็ซื้อในราคาที่เป็นกันเองกับแม่ แม่แกยกให้เนาะ แกเป็นแม่ของเพื่อนป้านาสมัยเรียนอยู่ ก็เลยเห็นใจว่าเราอยากจะกลับมาอยู่บ้าน แกก็เลยขายให้ในราคาถูกเนาะ ป้านาก็ซื้อมาในราคาไม่แพงหรอกทุกคน เหมือนแม่เขาให้ลูกนั่นแหละ คือตอนนี้ป้านาก็มี plan ที่จะทำโคกหนองนาเนาะเพราะว่าอยากจะทำโคกหนองนา มาอยู่บ้านเราเนาะปลูกผัก เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย <laughs> อันนี้ควายหรืออะไรเนะตัวอะไรเนะ <laughs> อันนี้คิงคองทุกคน <laughs> นี่คือฝรั่ง
Zombie, zombie.
ฝรั่งมาอยู่เมืองไทยนานนะเนี่ย มาอยู่เมืองไทยนาน <laughs> ซอมบี้
This land of zombie, land of zombie.
no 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 ติงตองเนี่ยติงตองคนนี้มาอยู่เมืองไทยนานทุกคนหลานเขยตองขึ้นทุกวันทุกวันจะกลับแล้วก็เลยพามาชมพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยวปีหน้าก็เจอกันใหม่นางก็อยากจะมาอยู่เมืองไทยด้วยกัน นี่ โอ้โห กินอะไรเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ย พี่เต <laughs> มาอยู่กับคนไทยนาน เป็น family ติงตองไปเลยเนาะ <laughs> family ติงตองเลย <laughs> อุ้ย thank you อู้เนี่ยใจดี เอาขนมอะไรพ่อน <laughs> ให้กินตลอด กินแล้วก็นอนป้านาอ้วนเอาอ้วนเอาเดี๋ยวป้านาจะให้ดูทุกคนพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก วิวสวยมาก ดูนี่ทุกคน โอ้โหป้านานี่วางแผนไว้นี่ดูพระอาทิตย์ตกดิน ตอนเย็นๆ นั่งจิบเบียร์เนาะโอ้ยมันฟินมากเลยเนี่ย ดูดูดูความสวย แล้วทุ่งนาตรงนี้ก็จะกลายเป็นความเขียวตอนนี้เขากำลังลงข้าวโพด เพราะว่านาตรงนี้มันจะสูงหน่อย มันจะปลูกข้าวไม่ได้มั้งทุกคนถ้าปลูกข้าวได้ก็ยังส่วนนู่นนู่นที่เขียวๆนู่นทำข้าวได้ แต่เนี้ยอาจจะทำเป็นพืชไร่อะเพราะมันเป็นนาเขื่อนที่มันน้ำไม่ท่วมเนาะดูวิวทุกคนสวยมาก ว้าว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 นี่ทุกคน ทุ่งลาเวนเดอร์ <laughs> อุ้ยผักชี ผักชีลาว สวยมากเลยทุกคนดู โอ้โห บรรยากาศอย่างนี้แหละที่ป้านาใฝ่ฝันบรรยากาศที่แบบเหมือนย้อนวัยสมัยเป็นเด็กๆ เล่นกองฟาง <laughs> สวยมาก สวยงามมาก คิดถึงตอนเด็กๆเลย เห็นกองฟางอย่างเงี้ย สวยมากเลยทุกคน เขียวขจี บรรยากาศดีดี ว้าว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  พระอาทิตย์ตกดินลับขอบฟ้าไปแล้วทุกคน ดูนี่ทุกคน ทุ่งลาเวนเดอร์ สวยมาก สวยมาก สวยสวย ว้าย อ้าว ตายแล้ว คิงคองไปแอบอยู่แถวนั้นน่ะ ไปกินผักชีล่ะ คิงคองลาวนี่หว่า <laughs> อุ้ย ดูนี่ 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 ความสวย ว้าวว้าวว้าว อันนี้เขาปลูกเอานั่นเนี่ยแต้ง เอาเม็ดนะ เออ
ขายโลละจักร้อยจ้อ
อ้าวหรือ อ๋อ เขาปลูกเอาเมล็ด โอ้ my god เพิ่งรู้นะเนี่ย จริงๆอ่ะ
เขาไปขาย
กูว่าทำไมเขาปล่อยแก่ เพราะนึกว่ามันไม่มีราคาแล้วไงถึงปล่อยแก่ เขาปลูกเอาเมล็ดทุกคน โอ้ เราไม่รู้ โอ้ยตายแล้ว อันนี้เขาปลูกเอาเมล็ดไปขาย ไอเราก็คิดว่ามันไม่มีราคาแล้วไงมันจะแก่เนี่ย โอ้ เพิ่งรู้จ้า แล้วก็นี่ทุกคน เขาปลูกเอาเมล็ด ผักหอมเป ผักแข้วเลื่อย อีสานเรียกผักแข้วเลื่อย ผักหอมเป แต่ที่หล่มสักเรียกว่าผักอะไรเอ่ย
บักหอมจีน
บักหอมจีน <laughs> หล่มสักเรียกบักหอมจีนทุกคน หอมจีนหอมลาวแล้วเนาะ ดู นี่เขาปลูกเอาเมล็ดมัน ดูทุกคนเยอะมาก เป็นไร่ 2-3 ไร่มั้งเนี่ยอยู่เนี่ย สวยมาก โอเค ทุกคน ตอนนี้เอาไว้คลิปสั้นๆก่อนเนาะ เดี๋ยวป้านาจะมาอัปเดตชีวิตให้ดู เพราะว่าตอนนี้ป้านาใกล้จะกลับประเทศฟินแลนด์แล้ว ก็ไปสู้ชีวิตที่นู่นอีก หาเงินมาขุดโคกหนองนากันทุกคน ป้านาก็ต้องหาเงินมาขุดโคกหนองนาเนาะ เออ ไปตักผลไม้ต่อ เดี๋ยวป้านาจะไปทำคลิปที่นู่นกันเนาะทุกคนเนาะ เออ วันนี้เอาคลิปสั้นๆไปก่อนเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ป้านาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ